การเกิดใหม่ของ The Guardian ตอนที่ 814 Frost Lord Antonin พวกคนที่โดน Fire Beacon โจมตีจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวที่จะใช้ Beacon's Radiance ดังนั้นพวกเขาต้องยืนเกาะกลุ่มกันเพื่อให้มั่นใจว่า Beacon's Radiance จะสามารถช่วยทุกคนได้ แทนที่จะใช้สกิลแปลงร่างพุ่งเข้าไป ฉางเย่ได้สั่งให้ทุกคนลองก่อน โดยไม่ต้องใช้สกิลแปลงร่าง เป็นตามปกติที่ฉางเย่จะเป็นคนแรกที่เข้าโจมตีบอส มนุษย์ เจ้าได้ทำให้ดินแดนของเทพแปดเปื้อน เจ้าแสวงหาความตายสินะ บอสได้คำรามออกมา พร้อมกับยิงธนูน้ำแข็งทำ damage 350,000 ใส่ฉางเย่ และตามด้วย Cold to the Bone ต่อ ฉางเย่ได้รับ debuff ทันที ทำให้เขาโดน damage น้ำแข็ง 300,000 ทุกๆ 3 วินาที และลดความเร็วลง 10% ทุกๆ วินาที นี่แย่เลยแฮะ สกิลนี้เป็นสกิลเป้าหมายเดียว ฉางเย่คิ้วขมวด สรุปรูปแบบการเล่นแล้วก็คือ ถ้าสกิลนี้เป็นสกิลหลายเป้าหมาย มันจะรับมือได้ง่ายกว่า เนื่องจากผู้เล่นจะโดนแช่แข็งด้วยกัน และมันก็แค่ใช้ Beacon's Radiance แค่อันเดียวเพื่อลบ debuff แช่แข็งทุกคนทิ้ง แต่ว่าถ้า Cold to the Bone ใช้ใส่เป้าหมายเดียว ผู้เล่นจะโดนแช่แข็งไม่พร้อมกัน ดังนั้นเมื่อใครโดนไปช่วยก็จะมีอีกคนที่โดนแช่แข็ง ทำให้อัตราการลบ debuff นั้นไม่เท่ากัน อีกอย่าง Beacon's Radiance นั้นแค่ลบ debuff แช่แข็ง ไม่ได้ลบผลลดความเร็วลง ก็อย่างที่คาดเอาไว้ บอสนั้นยังคงใช้ Cold to the Bone ใส่ปาร์ตี้ต่อไปทีละคน ฉางเย่สรุปได้ 2 อย่าง 1 ก็คือ Cold to the Bone ไม่ได้มี cooldown 2 คือบอสจะสุ่มใช้สกิลออกมาไม่หยุด ตอนนี้บอสได้ใช้สกิลออกมา 3 ครั้ง ครั้งอื่นๆ บอสจะใช้สกิลออกมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็หยุด ก่อนที่ผู้เล่น 20 คนจะโดน Cold to the Bone ฉางเย่ก็เป็นคนแรกที่โดนแช่แข็ง เนื่องจากบอสไม่ได้ใช้ Fire Beacon ทำให้ฉางเย่ต้องใช้ Barrier Spell เพื่อลบ debuff เอง เมื่อ Cold to the Bone แช่แข็งผู้เล่นสำเร็จ ผู้เล่นจะโดน damage เพิ่มจากการขยับไม่ได้ หลังจากที่ออกจากการแช่แข็งมา ฉางเย่ก็ยังคงได้รับ damage ต่ออยู่อีก แต่ไม่ได้โดนกักการเคลื่อนที่ น่าเสียดายที่บอสยังคงสุ่มใช้สกิลต่อไปอยู่ ตอนนี้ฉางเย่ได้พังแผนเดิมทิ้งไปแล้ว แผนของเขาก็คือทุกคนจะเข้าไปโดนแช่แข็งพร้อมกัน และให้ทุกคนลบผลแช่แข็งด้วยสกิลของตัวเอง อย่างไงซะ แผนที่วางมาไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้พังไปแล้ว เพราะบอสนั้นไม่ได้ใช้สกิลตามที่คิดเอาไว้ บอสจะใช้ Fire Beacon ออกมา ตอนที่ผู้เล่นทุกคนได้รับ Cold to the Bone กันหมดแล้ว ในตอนที่ผู้เล่นโดนสกิล Fire Beacon ระบบจะให้ผู้เล่นใช้สกิล Beacon's Radiance ออกมาได้ครั้งหนึ่ง สกิลนี้จะสามารถใช้ตอนไหนก็ได้ เพื่อลบผล debuff ให้กับผู้เล่นที่อยู่ในระยะ ในตอนที่ผลของ Fire Beacon บนตัวผู้เล่นได้หายไป สกิล Beacon's Radiance เองก็จะหายไปด้วย เวลาของสกิลนี้มีผลอยู่แค่ 15 วินาที อัตราการใช้ skill นั้นก็เหมือนจะถูกกำหนดไว้แล้ว มันจะใช้ skill ออกมาทุกๆ 10 วินาที ภายในเวลานั้น ผู้เล่นต้องใช้ skill ลบ debuff หรือไม่ก็กะเวลาในการลบ debuff ออก โดยทฤษฎีแล้ว skill นี้จะต้องใช้ทุกๆ 10 วินาทีสำหรับการใช้ Beacon's Radiance ให้ได้ผลนั้น มันขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นที่โดนแช่แข็ง ถ้ามี healer มากกว่า 2 คนที่โดนแช่แข็ง ผู้เล่นที่มี Beacon's Radiance อาจจะต้องใช้ skill เพื่อเอา healer ออกมาจาก debuff ไม่งั้นแล้ว อัตราการ heal ของปาร์ตี้จะลดลงอย่างมาก เนื่องจากตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบอยู่ ฉางเย่ได้ลองใช้รถถังเพื่อสู้กับบอส แต่แม้ว่าผู้เล่นทุกคนจะเข้าไปในรถถัง แต่ก็ยังได้รับ damage อยู่ดี ผลของการแช่แข็งเนี่ยเข้าขั้นแย่ เมื่อผู้เล่นในรถถังโดนแช่แข็งแล้ว ผลของมันจะแชร์ใส่ผู้เล่นทุกคน โดยพื้นฐานแล้ว ผู้เล่นทุกคนในรถถังจะติดสถานะแช่แข็ง แม้ว่า damage นั้นจะเยอะ แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากสำหรับปาร์ตี้ โชคร้ายที่มันไร้ค่าในการใช้รถถังสู้กับบอส เมื่อไม่มี skill แปลงร่าง ทุกคนจึงทำผิดพลาดกันได้น้อย ผู้เล่นอย่างเฉินสู้เหยานั้นมีเลือดอยู่แค่ 1.5 ล้าน และนี่ก็คิด skill Vitality Aura แล้วด้วย เมื่อโดนแช่แข็ง แค่โจมตีเพียง 3 ครั้งก็ฆ่าเธอได้แล้ว แม้ว่า healer จะสามารถ heal ได้ทัน damage แต่มันก็ทำได้ทีละ 10 วินาทีเท่านั้น ในตอนที่ healer 1หรือ 2 คนโดนแช่แข็ง healer คนอื่นจะรับภาระนั้นไม่ไหว ดังนั้นแค่สู้ไม่กี่นาทีก็มีผู้เล่นกว่า 10 คนที่ตายลงไป บอสยังคงเหลือเลือดอยู่อีกกว่า 80%ฉางเย่รีบสั่งให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ออกจากพื้นที่ต่อสู้ก่อนจะโดนฆ่า จากนั้นฉางเย่ก็เก็บฟีนิกซ์ลงไป แล้วรอให้ทุกคนออกจากพื้นที่ต่อสู้ ก่อนที่เขาจะออกมาด้วยโดยใช้ skill Shadow of the Void ทุกคนได้กลับมายังสุสานใกล้ที่สุด โดยคนที่รอดได้รออยู่แล้ว เพื่อปรึกษาแผนกันอีกรอบ ในการลองครั้งต่อมา พวกเขาได้ใช้ skill แปลงร่าง แต่เนื่องจาก skill แปลงร่างนั้นมี cooldown 72 ชั่วโมง พวกเขาคงต้องใช้ในอีกครั้งในตอนที่กำจัดภูเขาลูกอื่น นี่ มาลองใช้เซตน้ำแข็งกันดีกว่า ดาฟโฟดิลพูดขึ้นมาหลังจากที่เงียบอยู่สักพัก เธอเริ่มอธิบายต่อ เนื่องจากจุดหลักของการต่อสู้ก็คือ ต้องมีชีวิตรอด แทนที่จะโฟกัสการโจมตี ดังนั้นปาร์ตี้ก็สามารถสละ DPS เพื่อเพิ่มโอกาสรอดของตัวเองได้ อย่างมากก็คงเสียไป 10%เพื่อแลกกับการต้านทานน้ำแข็ง 50%มันก็คุ้มที่จะแลกนะ เออ ฉางเย่ก็พยักหน้าเห็นด้วย ในตอนที่เดินทางไปบนยอดเขา พวกเขาได้ฆ่า monster มาหลายตัว และได้เก็บอุปกรณ์เซตมาเยอะ ลิตเติ้ลสโนว์ แฮปช็อตและฉางเย่นั้นได้แจกจ่ายอุปกรณ์ให้กับทุกคนในปาร์ตี้ สุดท้าย ฟรอสไนท์และฉางเย่ก็ได้ไปชิ้นเดียว ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อยากได้ แต่เพราะขาดส่วนอื่นๆในเซตต่างหาก แต่ก็ไม่เป็นอะไรมาก เนื่องจากว่าทั้งสองคนมีมรดกคลาส S ความสามารถในการต้านทานเวทมนต์จะอยู่ที่ 40%แม้ว่าจะไม่ได้ใส่เซตอันนี้ก็คงไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมาก ทันใดนั้น ทุกคนต่างก็เปลี่ยนชุดและยิ้มออกมาด้วยความมั่นใจ แน่นอนว่าพวกเขาคงชนะในการลองครั้งที่สอง เจ้ามนุษย์โง่เง่า รู้ไว้ซะ ชีวิตนั้นล้ำค่า เพราะเจ้าใส่หาที่ ข้าจะสั่งสอนบทเรียนเจ้าเอง บอสได้คำรามออกมา พร้อมกับที่ฉางเย่ได้วิ่งเข้าปะทะกับบอสอีกครั้ง การต่อสู้เริ่มขึ้นโดยบอสได้ใช้ธนูน้ำแข็งใส่ฉางเย่ ธนูน้ำแข็งก่อตัวขึ้นมาก่อนจะพุ่งผ่านอากาศชนเข้ากับตัวของฉางเย่ ต้านทาน นี่คือผลของมรดกที่ต้านทานเวทมนต์ การต้านทานเวทมนต์ไม่เหมือนกับการลด damage เวทที่ชุดให้ การต้านทานเวทจะทำให้ไม่โดน damage เลย มรดกคลาส S มีการต้านทานเวท 40%โอกาสที่จะกันได้ 100%นั้นไม่มีทางอย่างแน่นอน Cold to the bone ถึงฉางเย่จะกัน damage ไว้ได้ แต่กันผล debuff ของมันไม่ได้ มีแต่ตอนที่ damage เด้งขึ้นมา จึงจะมีโอกาสคิดการต้านทาน damage หลังจากที่ฉางเย่โดน Cold to the Bone ปาร์ตี้ก็ได้วิ่งเข้าไปสู้ ด้วยการที่ไม่มี skill ฟื้นฟูเลือดทำให้บอสนั้นเสียเลือดไปมากกว่าเดิม ไอ้พวกมดปลวก บอสได้คำรามออกมา พร้อมกับใช้ Cold to the Bone ใส่ผู้เล่น เนื่องจากผลของ skill นี้โดนอุปสรรคอยู่ 2 อย่าง หนึ่งก็คือลด damage ของเซต และอีกอันก็คือลบ damage ของผู้เล่นแต่ละคน damage ที่ผู้เล่นแต่ละคนได้รับจึงขึ้นอยู่กับโชค แม้ว่าจะโดนแช่แข็ง แต่การลด damage 50%และการลบ damage ก็ช่วยให้ปาร์ตี้อยู่ได้นานกว่าเดิม healer ทุกคนรวมถึงลิตเติ้ลสโนว์ต่างก็เริ่มผ่อนคลาย ส่วนมากแล้วก็คงเป็นเพราะว่าเลือดที่เพิ่มขึ้นมาจาก skill แปลงร่าง แม้แต่ผู้เล่นที่อ่อนแอที่สุดก็ยังมีเลือดกว่า 15 ล้าน ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่โดนฆ่าทันที หลังจากที่โดนแช่แข็ง ดี ฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าเกราะลด damage จะทำให้การต่อสู้ง่ายขึ้นขนาดนี้ สตาร์ไลท์ก็ร้องออกมา หุบปากไปก่อนเถอะน่าไม่ใช่ว่านายทำ damage มากอะไรเลยนี่ ดูสิ แม้แต่ดิสเลอร์ยังไม่พูดเลย มันไม่ใช่นายที่ควรจะพูดนะ ดาฟดิลได้พูดขัดขึ้นมา เพราะเธอเกลียดคนโรคจิตแบบนี้อยู่แล้ว พูดต่อไหมล่ะ ดิสเลอร์ก็พูดขึ้นในตอนที่ได้ยินชื่อของตัวเอง ไม่มีอะไรหรอก ทุกคนต่างก็หัวเราะกันออกมากับเหตุการณ์นี้ ในตอนที่พวกเขากำลังสู้อยู่ ฉางเย่ได้คิดบางอย่างออก บางทีการฆ่าบอสของ quest อาจเกี่ยวข้องกับ monster รอบๆพื้นที่นี้ ยกตัวอย่างเช่น การเอาชนะบอสไฟนั้นก็ต้องขอขอบคุณ monster ที่ drop ระเบิดมาให้ ในอีกด้าน การเอาชนะบอสน้ำแข็งนั้นปาร์ตี้ต้องพึ่งอุปกรณ์ที่ได้รับจาก monster มันบังเอิญหรือออกแบบมาให้เป็นอย่างนี้นะ แต่ก็ต้องขอบคุณผลลด damage 50%ทีมจึงไม่จำเป็นต้องใช้ skill แปลงร่างออกมาเลยด้วยซ้ำ ที่มันช่วยก็แค่เพิ่ม DPS และลดเวลาในการฆ่าบอสลง สำหรับโอกาสรอดนั้น ชุดเซ็ตก็ทำได้ดีอยู่แล้ว ถือว่าเป็นแผนที่น่าสนใจจริงๆ ฉางเย่ได้คิดกับตัวเอง บางทีภูเขาสองลูกอาจจะเป็นเหมือนกันก็ได้ หลังจากที่โดน damage จากปาร์ตี้ไปจำนวนมากแล้ว แม้ว่ามันจะใช้ Cold to the Bone ออกมาเยอะ บอสก็เริ่มเผยให้เห็นว่ามันจะแพ้แล้ว ตอนนี้แม้ว่าบอสจะมีเลือดเยอะ แต่โดยทฤษฎีแล้วปาร์ตี้คงใช้เวลาประมาณ 40 นาทีเพื่อฆ่าบอส ก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัว โชคในการต่อสู้ของฉางเย่ค่อนข้างดี ไม่ใช่แค่กัน damage จากเวทได้เยอะ แต่ Glare of the Dead God ก็ยังใช้กับบอสได้ผลด้วย ธรรมดาแล้ว เพราะทีมโดนแช่แข็งบ่อยทำให้ทีมทำ damage ได้ออกมาไม่สูงที่สุด ดังนั้นพวกเขาจึงใช้เวลาไปเกือบ 50 นาที กว่าจะลดเลือดบอสให้เหลือ 20%ได้ และอีก 10 นาทีต่อมาเพื่อฆ่าบอส การชนะครั้งนี้ค่อนข้างกระอักกระอ่วน เพราะพวกเขาได้รับผลเสียอย่างมากในการแพ้ครั้งแรก และในครั้งที่สองกลับชนะได้โดยไม่ต้องทุ่มเทอะไรมาก แต่ไม่ถึงวินาที ความรู้สึกแย่ๆนั้นก็ได้หายไป ตอนที่ดิสเนอร์กระโดดเข้าไปเก็บของ บอสนั้นได้ drop อุปกรณ์ระดับ Ascended มา 9 ชิ้น และ Holy 8 ชิ้น แล้วก็มีไอเทมอื่นๆ อีกมากมาย หลังจากที่ทอยลูกเต๋าแล้ว ฉางเย่ก็ไม่ได้อุปกรณ์เลยสักชิ้น แต่เขาได้ skill มาหนึ่งอัน นั่นก็คือ Rock Solid Level 1 เมื่อใช้ skill การยืนอยู่กับที่จะได้รับพลังป้องกัน 10%และลด damage 2%เป็นเวลา 10 วินาที cooldown 1 นาที เพื่อทดสอบอัตราการเติบโตของ skill ฉางยี่ได้เพิ่ม SP เข้าไปที่ skill นั้น 1 อัน และพบว่าพลังป้องกันได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 20%โห อีกทั้งก็ลด damage เพิ่มเป็น 4%ถ้าฉางเย่เพิ่ม skill นี้จนเต็ม เขาจะมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 100%และลด damage 20%มันเป็น skill ป้องกันที่ทรงพลัง ถ้ามันถูกใช้ได้นานกว่า 10 วินาที แต่ถ้า skill นี้จับคู่กับ God of War Shield การลด damage ของฉางเย่นั้นจะสูงถึง 60%ซึ่งพอๆกับ Shield Wall ฉางเย่อดไม่ได้ที่จะลองยกระดับ skill ดู Rock Solid Enchant Level 2 เมื่อใช้ skill และยืนอยู่กับที่ จะได้รับพลังป้องกันเพิ่ม 30%ลด damage 6%เป็นเวลา 10 วินาที cooldown 1 นาที โห เพิ่มขึ้นมาถึง 50%จากปกติเลย ตอนนี้ฉางเย่ได้ใช้การอัปเกรดทั้ง 3 ของ Book of Revelation ให้กับ Block Shield Wall แล้วก็ Rock Solid เขาได้เอา skill Gates of Hell ออกจนกว่าจะถึงเวลาจำเป็น เนื่องจากหนังสือนี้มี cooldown 24 ชั่วโมง ฉางเย่ก็จะสามารถเปลี่ยน skill ได้ 3 อย่างต่อวันตามที่เขาต้องการ บอสเองก็ยัง drop หนังสือ skill ที่ชื่อว่า Frost Aura ซึ่งเฉินสู้เหยาเป็นคนได้ไป ออร่านี้ได้เพิ่มเลเวลขึ้นจนเต็ม ซึ่งทำให้ฉางเย่และสมาชิกหลักคนอื่นๆ นั้นรู้สึกเคืองนิดๆ ย้อนกลับไปในอดีต การเพิ่มเลเวล skill ออร่าของพวกเขาจากเลเวล1ไป 10 นั้นต้องใช้เวลามากกว่า 3 ปี Frostbite Aura Level 10 ทำ damage น้ำแข็ง 80,000 ทุกๆ 10 วินาที ใส่เป้าหมายที่อยู่ในระยะ 30 เมตร damage จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของผู้เล่น และเลเวลของ skill ลดความเร็วของเป้าหมายลง 50%คุณสามารถใช้ skill ออร่าได้ทีละอย่างเท่านั้น